ฮัลโหล ว้าว ทุกคนดูดิสิ ของเล่นมากมายเต็มไปหมดเลย โอ้ cow elephant ว้าว ไหนลองมาดูซิว่าเจ้า cow เนี่ยมันวิ่งยังไงโอ้ cow cow แม่วัว พี่มันหยุดอ่ะ ไปแล้ว ปล่อยมัน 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 ให้มันวิ่ง ให้มันวิ่ง ให้มันวิ่งแล้ว ให้มันวิ่ง อุ้ยอุ้ยไปแล้ว ตัวต่อไป เจ้าไดโนเสาร์ ว้าว ไดโนเสารัส ไทรเซราทอปนะครับ โอ้โห มีไฟอยู่ใต้ท้องด้วย ไปเลย let's go ไปเลย let's go ว้าว ไปนู่นแล้ว ตัวต่อไปนะครับ เจ้า elephant elephant ช้างสีฟ้า ดูดิสิ โอ้โห ตาของเขามีไฟด้วย ไปเลยเจ้าช้าง let's go ไทรเซราทอป ทีนี้เจ้า T-Rex ว้าไดโนเสารัส ไดโนเสาร์ เจ้า T-Rex My God โอ้ elephant elephant ช้าง ไปเลย let's go Horse horse ม้า ไปเลยเจ้าม้า let's go แล้วโว้โว้โว้นี่เจ้าม้า เจ้าม้าอ้าฮ่า โอ้ เจ้าช้างมันกลับมาแล้ว นี่ elephant กลับมา เย้ ม้ามันก็วิ่งมาทางนี้ด้วย ฮ่า โอ้ นี่เจ้าช้างน้อย เจ้าช้างน้อย อ้าว เจ้าช้างน้อยวิ่งแข่งกันแล้ว วิ่ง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 ไปแล้ววิ่งแข่งกันแล้วโว้ยวิ่ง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  A dogs a dogs โอเคแล้วทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้เราก็ลากันไปก่อน bye bye เย้ ฮ่าฮ่า ฮู้